ถ้าพูดถึงดิจิม่อนที่ไม่ชอบหรือดิจิม่อนที่แบบนิสัยเสียเนี่ยเพื่อนๆนึกถึงตัวไหนกันบ้างครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่องดิจิม่อนครับผมต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้นะครับผมมันเกิดจากความที่ผมนะนึกย้อนไปในวัยเด็กนะครับว่าตอนที่ผมดูดิจิม่อน Adventure เนี่ยผมรู้สึกว่าเอ้ยผมไม่ชอบดิจิม่อนตัวไหนหรือแบบดิจิม่อนตัวไหนมันนิสัยเสียนะครับแล้วก็ผมมองย้อนกลับไปผมก็รู้สึกว่าเอ้ยตอนเด็กเนี่ยกูไม่ชอบยังไงตอนนี้กูก็ยังไม่ชอบอย่างนั้นนะครับบอกก่อนว่าในคลิปนี้นะผมจะเอาความรู้สึกส่วนตัวล้วนๆเลยนะครับมาพูดถึงเนาะว่าผมไม่ชอบดิจิมอนตัวไหนบ้างในดิจิมอน Adventure นะครับต้องบอกว่าที่ผมแบบไม่ชอบเลยจริงๆนะมีอยู่4ตัวด้วยกันนะครับซึ่ง4ตัวนี้ก็เป็นอย่างที่บอกเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะว่าผมไม่ชอบนะครับแล้ว ผมคิดว่าหลายๆคนก็คงมีนะแบบดิจิมอนที่เราไม่ชอบในแต่ละตัวนะผมว่าแต่ละคนก็จะมีแบบจริตต่างกันไปนะครับคิดว่าตัวที่ไม่ชอบก็น่าจะต่างกันออกไปเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครไม่ชอบตัวไหนหรือไม่ชอบตัวเดียวกับผมก็ลองแชร์ให้ฟังกันได้นะครับผมทีนี้เข้าสู่ประเด็นในส่วนของตัวผมเองดีกว่านะครับผมเนี่ยมีตัวที่ไม่ชอบอยู่4ตัวนะครับแล้วก็ใน4ตัวนั้นมีตัวอะไรบ้างเดี๋ยวผมก็จะไปเล่าให้ฟังกันนะแล้วก็จะบอกด้วยว่าเหตุผลว่าทำไมผมไม่ชอบนะครับตัวแรกเลยคือ Pico Devimon ครับผม Pico Devimon ก็เป็นดิจิมอนคล้ายๆแบบว่าเป็นปีศาจน้อยนะครับที่เข้ามาปรากฏตัวครั้งแรกเนี่ยมันคือตอนที่เจอกับทาเครุแล้วก็ปาตามอนนะครับที่ผมไม่ชอบเลยคือมันทำให้ปาตามอนกับทาเครุเนี่ยเขามีการแตกคอกันนะครับซึ่งไอ้ดิจิมอนที่มีความแบบว่าทอแลนเบอร์นี้เนี่ยก็คงไม่ค่อยมีใครชอบเท่าไหร่นะครับทำให้ทาเครุกับปาตามอนแตกคอกันเนาะแล้วก็ดำเนินแผนการต่างๆนานาเนี่ยคือผมต้องบอกว่าเขาเป็นลูกน้องของแวมเดมอนนะครับแต่ว่าในความเป็นลูกน้องของแวมเดมอนเนี่ยคือแบบมันก็มีความเป็นเด็กเนาะพอมีความเป็นเด็กปุ๊บเนี่ยแผนการแต่ละอย่างใช้มันก็จะดูแบบว่ามีความชาติชั่วมากนะครับทำแบบว่าให้โจกับยามาโตะต้องติดอยู่ที่ร้านของดิจิตามามอนอะไรเงี้ยนะมันก็ทำให้ไอ้เนี่ยมันทำให้เด็กๆที่ถูกเลือกมีปัญหามากมายนะครับแล้วก็อย่างของตอนโคชิโร่ใช่ไหมเขาก็แบบว่าดำเนินแผนการเพื่อไม่ให้โคชิโร่เนี่ย สามารถเดินทางต่อไปได้อะไรเงี้ยคือแบบแผนการชั่วเยอะนะครับสำหรับดิจิมอนตัวนี้นะแต่ว่าในบทบาทของเขาเองเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะโอเคเลยนะในส่วนของการแบบมีบทยาวผมว่านะตั้งแต่ part ที่มาเจอกับของทาเครุใช่ไหมไปจนถึง part ของช่วงที่ก่อนจะกลับมายังโลกดิจิตอลเลยนะครับตอนนั้นก็คือไปเจอกับเวนอมแวมเดมอนเขาเนี่ยทำให้เวนอมแวมเดมอนเนี่ยคืนชีพขึ้นมาได้นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องโดนเวนอมแวมเดมอนกินนะครับเป็นจุดจบที่แบบโคตรอนาถเลยนะต้องเป็นเครื่องสังเวยให้กับหัวหน้าของตัวเองนะครับผมแต่ว่าโดยนิสัยโดยอะไรเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันมีความน่าหมั่นไส้นะแต่ว่ามันเป็นลักษณะของลูกน้องที่ทำงานเนี่ยไม่ค่อยได้เรื่องนะครับแต่ว่าค่อนข้างมีแผนชั่วร้ายผมก็รู้สึกว่ามันก็ดูแบบไร้เดียงสาก็ดีนะ <laughs> แต่ว่าโดยรวมก็คือเป็นดิจิมอนที่ผมไม่ชอบนั่นเองครับผม ตัวที่2นะครับดิจิมอนที่ผมไม่ชอบใน Digimon Adventure นะครับก็คือเอเตมอนนั่นเองครับผมเอเตมอนเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นดิจิมอนที่ ไม่ค่อยจริงจังกับการล่าเด็กที่ถูกเลือกอะแต่ว่าคือมองในมุมของความเป็นตัวร้ายนะผมรู้สึกว่ามันจะเป็นตัวร้ายที่ไม่ดูไม่มีความจริงจังนะครับซึ่งถ้าอิงจากเหตุผลของผมก็คือว่าตอนนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราดูในแบบว่าช่วงแรกๆเลยเราจะเห็นได้ว่าดิจิมอนที่มาก่อนหน้าเป็นบอสก่อนหน้านั้นมันคือเดวิมอนใช่ไหมพอหลังจากเดวิมอนมาปุ๊บก็เป็นเอเตมอนซึ่งไอตัวเนี้ยผมมองว่าน่าจะเป็นบอสตัวต่อมาซึ่งมันเป็นบอสที่ควรจะมีการล่าเด็กที่ถูกเลือกมากกว่านี้นะครับคือถ้ามองในดิจิมอนของภาคหนึ่งนะครับตัวที่แบบล่าเด็กที่ถูกเลือกเป็นเรื่องเป็นราวอะไรก็จะมีเดวิมอนเอเตมอนแวมเดมอนใช่ไหมแล้วก็ดาร์กมาสเตอร์ คือมันมีอะไรประมาณนี้ให้พูดถึงนะครับแต่ว่าเอเตมอนเนี่ยมันไม่จริงจังในการทำงานตรงนี้นะครับคือถามว่าเราแบบว่าดูไอ้เรื่องราวพวกนี้เราก็เอาใจช่วยเด็กๆที่ถูกเลือกนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะมีศัตรูตัวใดตัวหนึ่งมาแบบว่าทำให้เด็กๆที่ถูกเลือกเขาลำบากเนี่ยมึงก็ควรจะจริงจังมากกว่านี้หน่อยนะครับคือเอเตมอนเนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นดิจิมอนที่ดูแบบมีพลังแต่ว่ามันดูไม่ค่อยมีสมองนะครับจากการที่เล่นงานเด็กที่ถูกเลือกไปแล้วก็โดนเล่นงาน ไอ้นาโนมอนใช่ไหมเล่นงานเอเตมอนอีกทีนึงอะไรเงี้ยมันดูแบบเรื่อยเปื่อยนะครับแล้วก็ตอนที่เขาได้แพ้ต่อเมตันเกมอนแล้วก็คืนชีพขึ้นมาในฐานะเมตันเอเตมอนเนี่ยเขาก็ไปสู้กับพินอคคิมอนนะครับพอไปสู้กับพินอคคิมอนปุ๊บผมก็เห็นเลยว่าไอ้ดิจิมอนตัวนี้แม่งมันแบบว่าปากเสียนิสัยไม่ดี <laughs> ชอบกันชอบแกล้งเหลือเกินอะไรเงี้ยนะ ผมก็รู้สึกว่าอ่ะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าน่าหมั่นไส้นะครับหมั่นไส้เป็นการส่วนตัวจริงๆสำหรับตัวเอเตมอนเองนะครับแล้วก็จุดจบของเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่าจบจริงจบจังก็คือตอนที่สู้กับซาเบลเลโอมอนแหละครับตอนนั้นก็คือว่าโดนไอ้ค้อนทอแฮมเมอร์ของซูโดมอนโจมตีใส่ตอนนั้นก็คือแบบอวดไงอวดดีนะครับถ้าเกิดว่าไม่ประมาทตรงนี้ผมว่าเมตันเอเตมอนอาจจะมีบทบาทที่มันโหดร้ายกว่านี้นะแต่ว่าในความที่ประมาทเนี่ยโดนไอ้ทอแฮมเมอร์ของซูโดมอนซัดใส่หน้าอกไปจนเป็นรูนะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยซาเบลเลโอมอนก็สามารถปิดฉากได้นั่นเองครับผมก็เป็นจุดจบอันแท้จริงของเมตันเอเตมอนไปนะครับตัวต่อมานะครับที่ผมหมั่นไส้เป็นการส่วนตัวเลยนะครับตัวที่3ก็คือดิจิตามามอนนั่นเองนะครับดิจิตามามอนเนี่ยเป็นดิจิมอนที่รูปทรงเป็นไข่เนาะแล้วก็มีขาด้านในเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นจักรวาลจักรวาลหนึ่งอยู่ในตัวของเขานะครับเขามีบทบาทเป็นเจ้าของภัตตาคารนะครับแห่งหนึ่งบนโลกดิจิตอลนะแล้วก็ คือผมที่ผมไม่ชอบก็คือว่ามันเป็นดิจิมอนที่ตอนแรกเนี่ยมันเหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าเจ้าของร้านที่มีความเข้มงวดอยู่ประมาณนึงนะแต่ว่าพอไปมาปุ๊บมันดูเห็นแก่เงินนะครับซึ่งคนที่นำเงินมาทำให้ดิจิตามามอนดำเนินแผนการได้ก็คือพิโคเดวิมอนนะนะชั่วเจอชั่วกลายเป็นชั่วหนักกว่าเดิมอีกนะครับก็คือดิจิตามอนเนี่ยเป็นดิจิมอนที่ตอนแรกก็คืออย่างที่บอกมันไม่มีค่อยมีอะไรเท่าไหร่มันก็เป็นดิจิมอนแบบดูแบบว่าโอหังทั่วไปนะครับแต่ว่าพอเป็นเรื่องเงินเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันทำให้เด็กๆที่ถูกเลือกเจอกับความลำบากนะผมก็รู้สึกว่าจุดนี้มันเป็นจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าแม่งนิสัยเสียว่ะเห็นแก่เงินนะแล้วก็มาทำร้ายพวกเด็กๆที่ถูกเลือกนะครับโดยเรื่องราวโดยประมาณก็คือว่าตอนแรกเนี่ยคนที่ต้องทำงานชดใช้เนาะที่ไม่มีตังค์จ่ายที่ภัตตาคารเนี่ยคือโจคนเดียวนะครับแต่ว่าพอดิจิตอมอนได้รับสินบนมาจากไอพิโคเดวิมอนปุ๊บเนี่ยมันก็เลยดึงให้ยามาโตะเนี่ยอยู่ทำงานกับโจด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่า ยามาโตะเขาจากโจไปเนี่ยเขาจะไปหาทาเครุได้นะครับซึ่งพิโคเดวิมอนเนี่ยมันไม่อยากให้ยามาโตะมาเจอกับทาเครุเขาก็เลยต้องมาแบบว่าวางแผนร้ายนะทำให้ดิจิตามอนเนี่ยแบบว่าลังไอ้ยามาโตะเอาไว้นะครับแล้วสุดท้ายแล้วก็ต้องต่อสู้กันในที่สุดนะครับก็คือยามาโตะเนี่ยตรงนี้ก็เขาสามารถทำให้การูรูมอนเนี่ยพัฒนาร่างเป็นวอร์การูรูมอนได้ครับด้วยพลังแห่งมิตรภาพเนาะเพราะตอนนั้นก็คือเข้าใจผิดไอ้ตัวโจด้วยเพราะว่าหนึ่งคือพิโคเดวิมอนเนี่ยมันยัดสินบนให้ดิจิตามอนเนี่ยรั้งไอ้สองคนนี้ไว้นะครับก็คือว่าไม่ให้ไปไหนนะเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เหมือนกับทำให้โจกับยามาโตะต้องอยู่นานๆนะครับแล้วทีนี้เนี่ยถึงจุดหนึ่งก็คือต้องเอาไม่ไหวแล้วต้องหนีนะตอนนั้นไทจิกับทาเครุก็มาแล้วนะครับแล้วทีนี้เนี่ยยามาโตะก็เข้าใจว่าโจเนี่ยเป็นเหมือนตัวถ่วงนะที่ทำให้ยามาโตะเนี่ยไม่ได้ไปไหนสักทีนึงเพราะว่าแบบทำงานผิดพลาดไอ้ช่วงเวลาไอ้ชั่วโมงทำงานใช่ไหมมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยยามาโตะก็เลยรู้สึกว่าโจเนี่ยเป็นตัวถ่วงซะเหลือเกินนะครับก็เลยบอกว่าไม่เอาดีกว่าไม่ขอไปกับโจนะก็คือตอนนั้นเข้าใจโจผิดนะครับแต่ว่าพอโจเนี่ยเขาแทบจะเสียสละชีวิตเลยนะเพื่อช่วยทาเครุเนี่ยก็คือบาดเจ็บเจียนตายเลยตอนนั้นก็คือพออย่างนี้ปุ๊บเนี่ยยามาโตะก็เข้าใจว่าที่ฉันพูดไม่ดีกับนายไปเนี่ยฉันเข้าใจนายผิดใช่ไหมแล้วทีนี้พอพลังแห่งมิตรภาพส่องแสงปุ๊บเนี่ยการูรูมอนก็พัฒนาร่างเป็นวอร์การูรูมอนอย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็เข้าต่อสู้กับดิจิตามอนซึ่งดิจิตามอนเนี่ยเขาโดนเล่นงานแล้วก็กระเด็นหายไปไหนไม่รู้นะเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะไม่ได้เห็นดิจิตามอนตัวนี้อีกเลยเนาะมันคือเป็นดิจิมอนที่ผมได้เห็นว่ามันนิสัยเสียตรงนี้แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เอาตรงประมาณเนี้ยเรื่องของความนิสัยเสียเนี่ยไปโผล่ในภาค2ด้วยนะครับอันนี้ขอเล่านิดนึงเนาะภาค2เนี่ยเขาก็ยังทำภัตตาคารอยู่นะแล้วตอนนั้นพวกไดสุเกะเนี่ยไปกินภัตตาคารของไอ้ดิจิตามอนแล้วก็ไม่มีเงินจ่ายนะครับพอดิจิตามอนเห็นว่าไม่มีเงินจ่ายปุ๊บเนี่ยก็เฮ้ยเดี๋ยวจะให้ทำงานใช้หนี้ซะดีไหมนี่นะครับผมตอนนั้นทาเครุก็จำได้ว่าเอ๊ะเหตุการณ์นี้มันคุ้นๆนะซึ่งพอมีอารมณ์โมโหตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมิยาโกะก็สัมผัสได้ว่าดิจิมอนตัวนี้มันจะอารมณ์ร้อนอะไรขนาดนั้นว่าแค่ไม่มีเงินจ่ายแค่นี้ต้องโมโหขนาดนี้เชียวหรือแต่ว่าดิจิตามอนเนี่ยเขาก็มีการบอกนะว่าเขาเองก็เคยเป็น เขาเรียกว่ารับใช้คนที่ชั่วร้ายมาก่อนนะแต่ว่าตอนนี้เขาก็พยายามที่จะปรับปรุงตัวให้มันดีขึ้นนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มิยาโกะเนี่ยยอมรับไม่ได้ว่าโอ้โหปรับตัวให้ดีขึ้นเหรอเนี่ยเหรอแบบยังควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เลยนะครับก็จะมีประเด็นตรงนี้นะครับและสุดท้ายก็โดนไอ้ Evil Spiral เล่นงานนะครับทำให้ต้องต่อสู้กับพวกเด็กที่ถูกเลือกนั่นเองครับผมอ่ะโดยรวมก็ถือว่ามีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะครับในภาค2นะแต่ว่าภาค1นี่คือแบบนิสัยไม่ดีมากๆเลยนะครับรับสินบนมาแล้วก็ทำให้เด็กๆที่ถูกเลือกต้องลำบากนั่นเองครับผม ตัวต่อมานะครับตัวที่4ของคลิปนี้เรียกว่าเป็นตัวสุดท้ายนะครับแล้วผมก็เคยพูดไว้ในคลิปก่อนๆบ้างแล้วนะครับก็คือพินอคคิมอนนั่นเองครับผมพินอคคิมอนเนี่ยเป็นดิจิมอนที่ผมว่าแม่งนิสัยเสียที่สุดเลยนะครับอันที่หนึ่งเลยที่ผมไม่ชอบก็คือว่ามันดูแบบอย่างที่บอกผมมองเอเตมอนยังไงผมก็มองไอพินอคคิมอนอย่างนั้นนะครับและไอ้สองตัวนี้แม่งกันมาตีกันด้วยพินอคคิมอนเนี่ยเป็นถึงหนึ่งใน Dark Master นะครับแล้วเขาก็เป็นร่างสุดยอดด้วยนะครับมีพละกำลังนู่นนี่นั่นมหาศาลแต่ว่าเขาเนี่ยไม่ค่อยดูมีความจริงจังที่จะกำจัดเด็กๆที่ถูกเลือกนะครับคือด้วยพื้นที่เป็นป่าของเขาเนี่ยเขาสามารถเล่นงานเด็กที่ถูกเลือกได้ง่ายดายมากนะครับแต่ว่าไม่ยอมทำไงมัวแต่ว่าจะหาเพื่อนเล่นนะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยทาเครุก็เป็นเหยื่อของพินอคคิมอนนะครับโดนจับตัวไปแบบเล่นในคฤหาสน์ของพินอคคิมอนนะครับแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นว่าทาเครุมีการแบบล้อไอ้พินอคคิมอนเนาะว่าแบบว่าเนี่ยนายไม่มีเพื่อนใช่ไหมล่ะเลยต้องพาฉันมาเล่นตรงนี้อะไรเงี้ยก็มีการหยอกล้อกันตรงนี้นะครับแล้วทีนี้เนี่ยทาเครุเขาก็หนีออกมาได้พอหนีออกมาได้เสร็จปุ๊บเนี่ยได้กลับเข้าไปที่ตรงแถวๆคฤหาสน์อีกทีนึงก็ได้เจอกับเดรามอนแล้วก็ ฟอรามอนนะครับซึ่งตรงนั้นทาเครุก็นึกขึ้นได้ว่าไอ้พินอคคิมอนเนี่ยมันไม่ค่อยมีเพื่อนนะเพราะว่าเดรามอนกับฟอรามอนบอกว่าเนี่ยไอ้พินอคคิมอนจับพวกเรามาเหมือนกับจะให้เป็นเพื่อนเล่นนะแต่ว่าพวกเราเนี่ยเกลียดพินอคคิมอนมากเลยนะก็มีการพูดตรงนี้นะครับทำให้ทาเครุก็นึกขึ้นได้ว่าอ๋อพินอคคิมอนมันเป็นดิจิมอนที่ไม่มีเพื่อนเนาะแล้วฮิคาริก็เสริมว่าน่าสงสารจังเลยนะนู่นนี่นั่นนะครับแล้วเราก็จะได้เห็นว่าพินอคคิมอนมันเป็นดิจิมอนแบบนี้จริงๆนะครับแล้วก็นิสัยเสียอย่างหนึ่งที่ผมไม่ชอบก็คือว่ามันเป็นดิจิมอนที่เอาแต่ใจครับมันก็เลยไม่มีเพื่อนอย่างที่ว่าไปนั่นแหละครับคือมันถ้าถามเพื่อนนะเพื่อนเล่นนะมันไม่มีจริงๆแต่ว่าพวกพ้องก็คงเป็น Dark Master แต่ว่าในฐานะที่เขาเป็น Dark Master แล้วเล่นงานพวกเด็กๆที่ถูกเลือกเนี่ยผมรู้สึกว่ามันหนึ่งคืออย่างที่บอกบทมันไม่ส่งมากเลยอ่ะก็คือแบบแย่นะครับผมแล้วก็อีกนิสัยหนึ่งก็คืออย่างที่บอกไปเมื่อกี้การเอาแต่ใจของเขาเนี่ยเขาสามารถฆ่าลูกน้องของเขาได้อย่างเลือดเย็นเลยซึ่งผมว่านะพอมุเกนดามอนทำเนี่ยผมไม่รู้สึกอย่างนั้นนะครับไม่รู้สึกว่าแบบมันแย่ <laughs> เข้าข้างดิจิมอนที่ตัวเองชอบนะแต่ว่าคือเราเคยเห็นมูเกนดามอนฆ่าไอ้ลูกน้องของตัวเองนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าอันเนี้ยมันเป็นความโหดเหี้ยมของจริงแต่ว่าพินอคคิมอนมันดูฆ่าแบบเด็กๆอ่ะคือกูไม่พอใจกูก็จะฆ่ามึงนะครับคือกูมีพลังอ่ะแต่กูแบบว่าโง่โอเคป่ะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับฆ่าไอ้เลดเวจิมอนใช่ไหมฆ่าจูเลมอนแบบโง่ๆเลยอะไรเงี้ยคือแบบเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยถูกใจดิจิมอนตัวนี้สักเท่าไหร่นะครับก็นะคนที่มีพลังคนที่มีอำนาจอย่างเดียวแต่ไร้ซึ่งสมองเนี่ยผมว่าสุดท้ายแล้วมันก็ทำอะไรไม่เป็นอย่างนี้แหละครับมันสมควรที่จะ จากไปจากโลกนี้สักทีหนึ่งนะครับผมก็สุดท้ายและจุดจบของพินอคคิมอนก็คือโดนเมตัลการูมอนสังหารไปด้วยโคฟิตัสเบรสนะครับยิงดอกเดียวพินอคคิมอนจากโลกเลยครับผมก็เป็นจุดจบที่น่าสมควรดีนะครับผมโอเคอันนี้ก็จะเป็นดิจิมอน4ตัวนะครับที่ผมคัดมาเป็นดิจิมอนที่ผมใช้คำว่าหมั่นไส้เป็นการส่วนตัวนะครับแล้วก็ไม่ชอบนะรู้สึกว่ามันนิสัยเสียมีนิสัยที่ผมไม่ชอบแต่ถึงกระนั้นก็นะมันเป็นความรู้สึกที่ผมมองตั้งแต่สมัยเด็กแล้วก็พอมาสมัยนี้พอได้ดูปุ๊บเนี่ยความรู้สึกก็รู้สึกว่ายังไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะครับก็ยังรู้สึกว่าไม่ชอบดิจิมอนเหล่านี้อยู่ดีนะก็ประมาณนี้ละกันนะครับท่านผู้ชมเนี่ยฟังแล้วรู้สึกว่าเราไม่ชอบดิจิมอนตัวนี้เหมือนกันหรือเปล่าหรือว่ามีตัวอื่นที่ไม่ชอบหรือเปล่าก็ลองแชร์ให้ฟังกันได้นะเพราะว่ามีอีกหลายตัวที่ผมรู้สึกว่าก็น่าหมั่นไส้นะแต่ว่าในบรรดาที่ผมมองดูแล้วเนี่ยในภาคหนึ่งก็คือผมหมั่นไส้พวกนี้มากที่สุดนะครับแล้วก็แถมให้นะว่าอาจจะแบบของภาค2เนี่ยผมรู้สึกว่าดิจิมอนที่นิสัยแนวๆนี้ไม่ค่อยมีนะครับก็คือว่ามันเป็นการดำเนินในเรื่องอีกแบบหนึ่งเนาะก็คือมีดิจิมอนไคเซอร์ใช่ไหมแล้วทีนี้เนี่ยพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บมันก็เลยดูจะแบบ ไม่ค่อยมีดิจิมอนที่ทำให้เราหมั่นไส้ได้ขนาดนี้นะครับผมอ่ะก็เป็นประมาณนี้ละกันครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ